วงการควายไทยต้องสะเทือน คนปั่นราคาควายต้องสะเทือน ราคาควายที่สูงต้องสะเทือน สะเทือนวงการควายไทยประเทศไทย คลิปนี้ฝากสำหรับคนหลงผิดควายสูง ที่มีราคาพุ่งเกินปกตินะครับ ควายสูงไม่ใช่ควายหายากนะครับ ควายสูงเกิดจากคนทำผิดวิธีนะครับ ควายจะสูงหรือไม่สูงนั้นนะครับ ตัวเมียอยู่ที่การผสมพันธุ์ของควายนะครับ มาผมจะบอกเคล็ดลับอะไรหลายๆอย่างสำหรับทำไมควายมันถึงมีตัวสูงตัวเตี้ยนะครับทำไมคนถึงหาแม่ที่สูงหนึ่งร้อยห้าสิบแม่ที่สูงหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไป แล้วก็จะเป็นควายสวยงาม มีราคาที่พุ่งสูงมาก คลิปนี้นะครับ ฝากไปถึงวงการควายไทยนะครับ ผมรับรองนะครับ สะเทือนแน่ สะเทือนแน่ ราคาควายต้องตกแน่ สะเทือนจริงๆครับ ผมเลยครับจะเป็นคนที่ทำให้ราคาควายตัวสูงๆของคุณตกให้ได้นะครับ ฝากไปถึงวงการควายไทยนะครับ สะเทือนแน่นะครับคลิปนี้ มาผมจะบอกว่าทำไมควายถึงมีตัวสูง แล้วทำไมตัวสูงถึงหายากกว่าตัวที่เตี้ยนะครับ คนแม่งโง่นะจะบอกให้ไอสัตว์เอ้ย มึงเป็นมนุษย์แท้ๆมึงยังไปหลงผิดอีกไอสัตว์เอ้ย ควายก็คือควาย มันจะมีราคากว่าคนได้ไงวะ กูถามหน่อยว่ารถชนควายตายกับรถชนคนตายมึงจะเสียดายไหนมากกว่าไอสัตว์เอ้ย สะเทือนทั้งวงการครับ สะเทือนทั้งวงการครับ จะด่าก็ด่ากูคนเดียวครับ กูจะเปิดเผยความจริงทุกอย่างนะครับสำหรับควายที่มีตัวสูงและก็ราคาที่พุ่งเกิดจากอะไรนะครับ พวกมึงตั้งสติแล้วฟังกูให้ดีนะครับ ตั้งสติแล้วฟังให้ดีอย่าปัญญาอ่อนนะครับหนึ่งนะครับ ให้เปรียบเทียบก่อนควายกับคนนะครับ อันไหนมีราคากันครับ วงการเล่นควายผมเข้าใจครับ วงการเล่นคนผมเข้าใจครับ ควายจะมีราคาหรือไม่มีราคามันมันอยู่ในวงการของคนเล่นควายเนาะมาผมจะมาบอกว่าทำไมควายถึงมีตัวสูง แล้วควายที่ตัวที่มันสูงๆนะมันเกิดจากสาเหตุอะไรทำไมมันถึงมีน้อยหนึ่งเลยนะครับ เริ่มจากการผสมพันธุ์ของควายนะครับ ตัวที่มีตัวเมียที่มีตัวสูงคือควายที่ผสมพันธุ์ให้ลูกน้อยกว่าตัวแม่ที่เตี้ยนะครับ วิธีการดูวิธีการวิจัยนะครับ ผมวิจัยเองผมนะครับ ไม่มีใครมาบอกมาสอนกูไม่มีครูบาอาจารย์เหี้ยหรอกเรื่องควายกูเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบนะครับ สมมติว่านะครับ ควายที่มีอายุเหมาะสำหรับการตั้งท้องนะครับ คุณไปผสมพันธุ์โดยที่ไม่เว้นระยะให้ควายนะครับ อยากได้แต่ลูกผสมพันธุ์เอาผสมพันธุ์เอาผสมพันธุ์เอาอยากจะให้มันออกลูกอยากจะให้มันออกลูก ควายคุณก็จะขาดการเจริญเติบโตนะครับ แทนที่จะให้มันเว้นระยะในการตั้งครรภ์ ในการผสมพันธุ์นะครับ สักพักหนึ่งหนึ่งปีถึงสองปีนะครับ การที่ตั้งครรภ์ของควายนั้นนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักสิบ ยี่สิบโลนะครับ เกือบร้อยโลนะครับ ลูกควายตัวหนึ่งที่แม่ควายอุ้มท้องไว้นะครับ พวกคุณก็คิดดูสิครับว่าลูกควายอยู่ในท้องแม่ควาย มันทั้งแม่ควายแบกรับรับน้ำหนักไว้มากน้อยแค่ไหนคิดคิดดูนะครับ คิดดูนะครับ การที่แบกรับน้ำหนักของแม่ควายนั้นนะครับ ก็จะขัดขวางการเจริญเติบโต การสูงการใหญ่ ของแม่ควายนะครับ ผมฝากให้สมองควายๆคิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คุณต้องเว้นระยะการผสมพันธุ์ให้ควายนะครับ หรือว่าการตั้งท้องให้ควาย ลูกแรกนะครับ ต้องเว้น สองปี ลูกสองก็สองปี ลูกสามสามปีครับ ควายคุณจะมีโอกาสได้กินอาหาร ได้กินหญ้า แล้วก็ มีโอกาสได้เจริญเติบโต ไม่ต้องแบกรับน้ำหนักอยู่ตลอดตลอดทุกปี ทุกปี ทุกปีที่ผ่านมานะครับ เราเปรียบเทียบกับคนเลยครับ อุ้มท้องแม่มึงอุ้มท้องมาแม่ไงสัตว์ มึงหนักแค่นี้แม่มึงยังบ่นว่าหนักเลยไอ้เหี้ย มึงจะให้ควายแล้วไปแบกน้ำหนักแล้วมาปั่นราคา มันไม่ใช่หรอก วงการควายไทยนี่แม่งอยู่ยากกูจะบอกให้ โอเค คลิปนี้กูฝากไว้แค่นี้นะ เป็นข้อคิดของคนคือควายนะจะบอกให้ การเล่นควายมันอยู่ที่สมองเว้ย ไม่จำเป็นต้องสต็อก สินค้าที่จะมีราคาหรือไม่มีราคานะกูจะบอกให้ สินค้ามันจะมีราคาก็ต่อเมื่อมีคนต้องการ ไม่ว่ามึงจะผลิตสินค้าออกมาดีแค่ไหน ถ้าไม่มีคนต้องการ สินค้าแม่งก็จบกูจะบอกให้ ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ไอ้คนหูควาย แล้วก็ฝากไปถึงวงการควายไทยด้วยนะครับ ดูให้จบ ถ้าไม่พอใจมาหากูเลยครับ ควายนะจะมีราคาหรือไม่มีราคาอยู่ที่คนชอบนะกูจะบอกให้ ไอสัตว์มึงไม่ต้องมาปั่น ควายสวยๆสัตว์ได้มันตายแทนมึงได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ย กูถามหน่อยว่าเมียกับเมียกับควายอ่ะ มึงจะเลือกเอาไหนวะ เมียมึงตายกับควายมึงตายมึงอยากให้ไหนตายมากกว่ากันวะไอ้สัตว์เลย นี่คนอย่างกูเล่นควายจริงกูบอกเลยเมียกูไม่เล่นกูก็เล่นเองกูเออกูคนเล่นควาย สัตว์เลย พอฝากไว้แค่นี้นะไอ้คนหัวควายไม่ต้องมาปั่นราคาให้มากนะเข้าใจป่ะ เออควายที่นี่มีเยอะกูจะบอกเลยควายกูจะเรียกภาษากลางเนี่ยก็ควาย เนี่ยกูสระแก้วอรัญประเทศเนี่ยเยอะจะบอกให้ แต่คนหัวควายไม่มีนะครับ มีแต่ควายไทย ที่เขาใช้ไถนา เขาไม่ได้ยกยอปอปั้นให้ควาย เป็นสิ่งสูงค่า ควายก็คือควาย ถ้ามึงไม่มีควายแต่ก่อนนะ มึงไม่ได้กินข้าวถึงทุกวันนี้หรอก คนหัวควายจดจำใส่สมองไว้นะครับ